กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ เกม Princess Connect Re: Dive เซิร์ฟไทยเนี่ยก็เปิดให้บริการมานะครับผมจะครบรอบ 1 ปีแล้วนะครับผมตัวละครก็มีออกมาเรื่อยๆ มากมายนะครับผมตัวละครบางตัวก็สามารถจะยืนอยู่นะครับผมในสนามอยู่ในเกมใช้ได้ยาวได้ บางตัวก็ตก meta นะครับผมดังนั้น tier list นี้จึงเกิดมาครับผมเป็น tier list น่าปั้นนะครับผมสามารถตัวละครที่เราปั้นมาเนี่ยใช้ได้ยาวนะครับ และก็น่าจะมีประโยชน์นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือผู้เล่นที่กลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมจะได้สามารถเลือกได้ครับผมว่าจะปั้นตัวไหนขึ้นมานะครับโดยหลักๆผมจะทำการแบ่งครับผมเป็น2แนวนะหลักๆเลยครับผมก็คือตัวละครที่เปิดจากตู้กาชานะครับผมได้ทั่วไปครับผมกับตัวละครแบบพิเศษนะก็คือตัวละคร limited ครับผมซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยหากหมดระยะเวลาไปแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถจะหันกลับมาเปิดได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านไหนครับผมที่มาดูครับผมมันจะมีตัวละครพิเศษอยู่ด้านล่างนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมอันนี้ก็คือตัวละครแบบพิเศษนะครับผมที่เราเนี่ยได้จากการเปิดช่วงเวลาเท่านั้นนะครับผม limited นะครับผมเป็น special limited นะดังนั้นเนี่ยหากหมดเวลาไปแล้วเราก็ไม่สามารถเปิดกลับมาได้ต้องรอกิจกรรม rerun ครับผมซึ่งก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลานะครับบางอันนี้ก็เรียกว่าครบรอบ1ปีกันเลยนะ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่างั้นเราก็จะแยกพิเศษออกมาครับผมก็คือตัวละคร limited เนี่ยก็จะอยู่ฝั่งตัวละคร limited นะครับผมและตัวละครที่เปิดสามารถตู้กาชาทั่วไปก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับเอาละครับอย่างแรกครับผมผมขอพูดถึงตัวละคร SS ครับผมหรือตัวละครที่ควรจำเป็นต้องมีนะครับผมโดยตัวละครพวกนี้ครับผมจะเป็นตัวละครที่เรียกว่าพวกเราเนี่ยหันกลับมาใช้บ่อยมากๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมตัวของจุนนะครับผมจุนเป็นแท้งนะครับผมที่ช่วยได้ดีมากมาโคโตะตัวลดเกราะครับ เมียโกะครับผมก็เป็น main tank ครับผมสำหรับสายอมตะและหลบไวครับโนโซมิแท้งสาย support และก็ยืนชนหน้าได้ดีครับโทโมะตัว damage ที่ดีนะครับ ตัวเคียวกะครับผมก็คือตัว damage เวทครับผมที่เราสามารถพึ่งพาได้นะครับเช่นเดียวกันข่าวดีครับผมยังคงเป็นตัว damage 2ดาวที่พึ่งพาได้ดีเสมอนะครับและเช่นเดียวกันเศษก็สามารถหาได้ด้วยนะครับและเช่นเดียวกันซาเลนครับผมตัวปั๊มเกต TP นะครับผมอาคาริครับผมตัวลดเกราะนะครับผมและยิ่งอาคาริบีเซนโยขึ้นมาด้วยนะครับก็จะยิ่งช่วยลดเกราะได้ดีขึ้นไปนะและตัวอาคาริก็เป็นตัวคอยบางครั้งก็ทำหน้าที่เป็นตัวแท้งให้กับทีมเวทด้วยก็มีและก็ heal ให้กับทีมเวทด้วยต่างหากนะครับดังนั้นอาคาริก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่สามารถช่วยได้เยอะเลยครับอันนะครับผมตัวอันนะเนี่ยพอมีเซนโยขึ้นมาจะเป็นตัวสำคัญครับผมในการลดเกราะเวทครับนะที่จะทำ damage ได้ดีมากครับผมตัวลดเกราะเวทของอันนะเนี่ยความสามารถถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับดังนั้นอันนะเนี่ยพอมีเซนโยขึ้นมาก็ถือว่าโหดทันทีเลยนะครับตัวของเอริโกะครับผมเอริโกะเนี่ยจะเป็นตัว damage main ครับผมของสายกายภาพที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครนะครับผมสำหรับตัว rank S ครับผมเป็นตัวละครที่แนะนำให้ควรปั้นขึ้นมาเลยนะครับ ต่อมาครับผมตัวละคร rank S ครับผมเป็นตัวละครใช้ยาวนะครับผมเป็นตัวละครที่เราสามารถจะพึ่งพาได้เลยนะและก็มีหลาย ๆ อย่างครับผมที่ต้องใช้ตัวละครพวกนี้หันกลับมานะครับตัวยูคาริครับผมเป็นตัวสาย support นะครับผมที่ไม่ว่าจะช่วยในการเด้งเลือดนะครับผมเด้ง DP แถมบางครั้งยังทำหน้าที่เป็นแท้งได้ต่างหากนะครับ อาริสาครับผมเป็นตัว damage main ที่ดีครับผมโดยหลักๆ ก็คือความสามารถในการยิง UB ที่ออกบ่อยมากนะครับ ตัวของลูกะนะครับผมลูกะก็จะเป็นลักษณะประเภทเป็นแท้งดึงได้ครับผมและก็เป็นแท้งที่มีความเป็นแท้งที่ damage ถึงพึ่งพาได้นะครับตัวของเลและฮิวนี้ครับผม2ตัวนี้เป็นตัว damage main นะครับผมที่สามารถจะพึ่งพาได้และปั้นยาวครับผมและอย่าลืมทำเซนโยขึ้นมาด้วยนะครับผมเพื่อให้ damage ที่ดีที่สุดครับ มาโฮครับผมเป็นสำหรับเป็นตัว heal นะครับผมเป็นตัว heal แล้วก็ช่วยได้ดีมากนะในการลงหอคอยลูน่ารวมถึง arena นะครับผมดังนั้นมาโฮเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับผมชิวนี้เป็นตัวละคร 2 ดาวครับผมที่สามารถจะ burn damage ได้ดีเอาเรื่องเลยครับจีต้านะครับผมเป็นตัว damage นะและก็เป็นตัวเด้งเกจ TP ให้กับปาร์ตี้ด้วยนะครับผมวงเล็บวีเซนโยด้วยนะครับนะดังนั้นตัวของจีต้าก็ถือว่าโอเคเลยครับนานากะครับผมเป็นตัวละคร 2 ดาวที่เราสามารถจะหาได้จากร้านค้านะครับผมโดยเราสามารถฟาร์ม skill ได้นะครับฟาร์มดาวได้นะครับเพื่อทำการอัพดาวและเช่นเดียวกันตัวของนานากะครับสามารถเป็นตัว damage เวทที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เปโกลินนะครับผมเปโกลินต้องบอกเลยว่าเป็นแท้งที่พึ่งพาได้นะครับผมวงเล็บต้องทำเซนโยด้วยนะครับผมรับรองว่าจะเป็นแท้งที่ดีมากๆเลยนะครับทามากิครับผมเป็นตัวต่อต้านทีมเวทได้ดีมากนะครับผมไม่ว่าจะใช้ในส่วนของ arena หรือหอคอยลูน่าก็ตาม หรือบางครั้งก็ใช้ในส่วนของการลดเกรดบอสนะครับผมนะเพียงแต่ว่าปัจจุบันบทบาท clan battle น่าจะอาจจะหายไปแล้วนะครับ คูกะครับผมเป็นแทงเวทที่พึ่งพาได้เสมอนะครับผมโดยถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นเวทเมื่อไหร่เนี่ยก็ช่วยได้เยอะบวกกับมีความสามารถในการดึงนะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งช่วยได้เยอะเลยนะครับตัวของซูบุกินะครับผมซูบุกิเป็นตัวลง arena ที่ดีมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งรุกและรับนะครับนะดังนั้นตัวของซูบุกิใน arena ก็ถือว่าบทบาทดีมากครับรีมาครับผมเป็นตัวที่สามารถเล่นใน arena และก็ต่อต้านสายกายภาพได้ดีมากนะครับดังนั้นเวลาเจอทีมกายภาพขึ้นมาเราก็สามารถเอารีมาไปลุยได้เลยอย่างสบายๆนะครับชินบุครับผมพอมีเซนโยขึ้นมาก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เรียกว่าสามารถปั้นและก็อยู่ประจำปาร์ตี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวของชินบุเนี่ยพอมีเซนโยมาจะช่วย buff ซ้อมให้กับปาร์ตี้ได้ดีมากนะดังนั้นก็สามารถปั้นขึ้นมาได้บวกกับมีความสามารถลดเกาะยกปาร์ตี้ครับผมน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ต่อมาครับผมเป็น rank A ครับผมก็คือตัวสำรองครับเมื่อเราขาดตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับผมในนี้นะครับผมเราก็สามารถเอาตัวสำรองพวกนี้นะครับผมเข้าไปแทนได้นะรวมถึงการใช้งานบางครั้งครับผมจะสามารถใช้งานตามความเหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ ได้ด้วยนะครับบางครั้งก็เอามาช่วยชนได้นะครับผมได้หลายๆอย่างครับผม buff damage ขาด damage ก็เอาตัวสาย damage ครับผมตัวสำรองพวกนี้ไปช่วยได้นะครับ บีบีครับผมก็เป็นตัวที่สำรองครับผมที่ช่วยในการ buff พลังโจมตีกายภาพครับโคโคโร่นะครับผมก็เป็นตัวที่ใช้แท้งนะครับผมเป็นตัวใช้แท้งนะครับและก็คอย support ปาร์ตี้ให้ครับผมตัวของ คุณหมอนะครับผม คุณหมอเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดใครยังขาดตัวละครลดเกราะครับผมก็สามารถใช้คุณหมอเนี่ยใช้ในการลดเกราะแทนได้ครับผมชิซุรุนะครับผมก็เป็นตัวคอย sup ครับผมสายกายภาพครับผมถ้าเกิดเรารู้สึกว่าแทงเรายังแทงไม่พอ เราก็สามารถใช้ชิซุรุนะครับผมช่วยได้นะครับลีโน่นะครับผมก็เป็นตัว arena นะครับผมที่สามารถพึ่งพาได้ถ้าอันบี ulti ออกมาก็เกมอาจจะพลิกได้เลยนะครับตัวมากประโยชน์ครับผมด้วยความสามารถหลาย ๆ อย่างครับผมอากิโนะนะครับผมใครที่ต้องการแท้งดี ๆ ครับผมยามฉุกเฉินนะครับหรือจะเป็นในส่วนของ sup tank ก็ได้เช่นเดียวกันอากิโนะช่วยได้เสมอนะครับตัวของโยริครับผมโยริก็เป็นตัวที่เน้นในส่วนของ arena ครับผมการมีเซนโยทำให้โยริเนี่ยปาจาวลินไวขึ้นนะครับผมลองเล่นคู่โยริ arena ดูครับผมรับประกันเลยว่างานนี้ตำ damage สะใจแน่นอนครับ โมนิก้านะครับผมเป็นตัวที่ช่วย support นะในด้าน arena ครับผมหรือบางครั้งบางกรณีก็สามารถใช้ในการหอคอยลูน่าได้นะครับมีประโยชน์มากครับผมมิสโตะครับผมเป็น healer ที่น่าจะมีประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับผมที่พึ่งพาได้มากที่สุดนะ นีนอนนะครับผมหลักๆแล้วก็คือเป็นการลง arena แต่ก็ช่วยในส่วนของการทำ damage ในบางจุดได้ดีนะครับ อิริยานะครับผมได้ตกมาจากตัวละครใช้ยาวมาเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นตัวละครสำรองครับผมในการลงด่านบางด่านนะครับบางครั้งอาริยาก็มีประโยชน์มากครับดังนั้นลองปั้นดูใครที่ปั้นมาแล้วก็อาจจะรู้สึกเลยว่าบทบาทอาริยาปัจจุบันนี้ลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับแต่ก็ถามว่ายังมีที่ยืนอยู่ไหมก็ยังมีที่ยืนอยู่บางครั้งบางเวลาครับต่อไปเข้าสู่ rank B ครับผมก็คือตัวละครไวฟูนะครับไวฟูตรงส่วนนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเอามาใช้ได้ไหมเอามาใช้ได้นะแต่ส่วนใหญ่จะมีแรงอวยมากระทำมากกว่านะครับ หลักๆเลยครับผมตัวของยูกิครับผมแน่นอนหน้าที่หลักๆ ก็คือการเด้ง TP กับปาร์ตี้หากเราต้องการให้ TP ปาร์ตี้ไวขึ้นกว่าเดิมครับผมไม่ว่าจะส่วนใน arena ก็ตาม หรือในส่วนของการเล่นทั่วไปนะครับผมก็สามารถใช้ตัวของยูกิมาช่วยได้ครับตัวของจิกะร่างธรรมดาตั้งต้นนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัว heal สาย buff ให้กับสายกายภาพครับผม ถัดมาครับผมอายาเนะนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวไว้ cancel skill บอสมากกว่านะ หลักๆ ถึงแม้จะมี skill ลดเกราะแต่ต้องบอกเลยว่า skill หลายๆอย่างของอายาเนะยังถือว่าเป้าหมายหลักๆ น่าจะเอามาใช้ในเกมเกี่ยวกับการ knockback นะครับผมหรือการขัดจังหวะบอสนะครับยุยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัว heal ที่ heal แรงที่สุดนะในตัว heal ในหมู่ตัว heal ธรรมดาทั้งหมดนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าแล้วก็เป็นตัวที่สามารถจะ heal ที่สร้าง damage ได้นะเพียงแต่ว่าปัจจุบันมีตัว heal ระดับที่โกงกว่ามาแทนดังนั้นใครที่ไม่มีตัว heal ระดับโกงๆขึ้นมาก็สามารถใช้ยุยมาแทนได้นะครับคุรุมิครับผมแนะนำให้ทำเซนโยมาด้วยนะครับผมก็จะโดดเด่นในการช่วย support ใน arena นะครับ นะแต่ถามว่าดันทั่วไปธรรมดาใช้ได้ไหมก็พอไหวนะครับ ลินนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวต่อต้านสายทีมเวทนะครับผมเวลาฝ่ายตรงข้ามใช้ทีมเวทมาลินก็จะถูกหยิบมาใช้บ่อยๆเลยนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วต้องบอกเลยว่าเราสามารถเอาตัว healer ที่เป็น rank โหดๆได้เอามาแทนได้อย่างยูคาริครับผมก็กันทีมเวทได้เหมือนกันนะครับนะ ฮาซึเนะนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวทำ damage สายกายภาพครับผม ไอ้ไม่สิต้องบอกว่าตัว damage สายทีมเวทที่เล่นทำงาน damage กับสายกายภาพนะครับก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ปัจจุบันก็เฉยๆนะแต่ต้องยอมรับความน่ารักของฮาซึเนะได้เลยครับตัวของ EO นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ไปได้แค่ arena เท่านั้นนะครับนะและต้องยอมรับว่าเมื่อ UB ออกทำงานเนี่ยเกมอาจจะพลิกได้เช่นเดียวกันนะครับตัวของมัตสึรินะครับผมก็เป็นตัวคล้ายๆกับตัวโจ๊กเกอร์นะครับผมใน arena นะครับคือเกมอาจจะพลิกได้ด้วยของการโจมตีของมัตสึรินะครับผมเพราะว่าฮีโร่ไทเกอร์บอบเบอร์ที่การโดดออกไปกลางวงศัตรูเนี่ยมันยอมรับว่าค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวให้กับฝ่ายตรงข้ามพอสมควรนะครับ ต่อไปครับผมตัวของซูซึนะนะครับผมก็เป็นตัว damage 2ดาวที่ดีที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจาก skill ที่ช้าเกินไปนะครับผมและปัจจุบันก็มีตัว damage ออกมาดีๆมีประโยชน์มากกว่าเยอะทำให้ตัวของซูซึนะบทบาทน้อยลงนะแต่ถ้าเกิดใครขาดตัว damage ดีๆนะครับผมก็สามารถเอาตัวของซูซึนะมาแทนได้นะครับ rank C ครับผมเป็น rank ที่พุ่งตรงว่าเก่งนะครับผมแต่ไม่สุดสักอย่างนะครับผมทำให้โดน มองข้ามบ่อยๆนะครับผมประมาณว่าจะใส่ตัวนี้แล้วก็ไปใส่ตัวอื่นดีกว่าเก่งกว่าอีกนะครับทำให้ rank C เนี่ยทำได้แค่น่ารักนะครับผมอยู่ในสนามได้ครับแน่นอนครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นมาฮิรุอาอินะครับผมตัวของซูซึเมะนะครับผมและก็มิซากิเอยครับผมมิฟุยุนะครับผมมิโซงินะครับผมหรือแคลอ้าวพี่ทำไมแคลไปตรงนี้ล่ะครับผมแคลนะครับผมต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยบทบาทน้องแคลก็จะน้อยลงครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการลดเกาะครับผมก็ต้องบอกว่าอาคาริก็ดีกว่านะนานากะก็ทำหน้าที่นี้ได้นะครับ และยิ่งมีอันนะมาด้วยเนี่ยแคลก็ยิ่งบทบาทหายไปเรื่อยๆครับนะและ damage UB ของแคลก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับจะให้ทำเซนโยมาอัดเพื่อเอา damage นะครับผมก็เอาไปทำตัวอื่น damage ก็ดีกว่าอีกต่างหากทำให้น้องแคลเนี่ยกลายเป็นว่าตัวละครน้องแคลก็อยู่ตัวนี้ต่อไปครับแต่ต้องบอกว่าไซเกมก็ไม่ได้ทิ้งน้องนะครับผมเล่นซะตัว limited ของน้องทุกตัวเข้าขั้นโกงจนถึงไม่ได้จะโกงยังไงทุกตัวเลยนะครับผมยกเว้นล่าตั้งต้นครับที่เอามาปั๊มแค่ stack อย่างเดียวแล้วก็จากไปนะครับต่อไปครับผมก็คือตัวละครพิเศษครับผม limited ที่ต้องอยู่ในช่วงกิจกรรมเท่านั้นถึงจะสามารถครอบครองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคริสติน่ามูเอมิครับผมตัวของทามากิซัมเมอร์แคลนะครับผมอายาเนะครับผมฮิโอริครับผมตัวละครพวกนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ดันขึ้น5ดาวได้หมดเลยนะเพียงแต่จะมีเศษหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับมิยาโกะชินาบุนะครับผมโคโคโรซัมเมอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของมิฟุยุปีใหม่นะครับผมหรือจะเป็นจิกะคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็ยุยคริสต์มาสนะครับไอยุยปีใหม่แล้วก็ตัวของชิซุรุไวไทยพวกนี้เป็นตัวละครที่สามารถหาเราครอบครองเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับผมเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเรามีอยู่ก็จัดปั้นได้เลยนะครับโดยเฉพาะตัวของตัวคริสติน่ากับมุยมินะครับผมเป็นตัวละครที่ยังไงยังไงก็ต้องดันขึ้น5ดาวนะไม่งั้นนี่ไม่เก่งเลยน่าเสียดายครับนะถ้าเกิดใครมีตัวละครพวกนี้พยายามดันขึ้น5ดาวให้ได้นะครับและตัวละครพวกนี้ต้องใช้เศษเกลือนะครับผมหรือเศษผลึกเทพธิดาในการอัพเท่านั้นถ้าเราไม่มีขึ้นมาอันนี้ก็น่าเสียดายครับ ต่อมาก็คือตัวละครพิเศษสาย waifu ครับผมหลักๆ แล้วไม่ใช่ว่าแย่นะตัวละครพวกนี้ครับผมเพียงแต่ว่าการใช้งานค่อนข้างจะยุ่งยากเกินไปนะครับผมทำให้เป็นตัวละครที่มักไม่ค่อยมีหยิบจับออกมาใช้นะครับแต่ถามว่าเก่งไหมต้องดูบางกรณีไปนะครับผมบางกรณีตัวพวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของซุซุเมะซัมเมอร์นะครับผมเปโกลินซัมเมอร์นะครับผมตัวของคุรุมิคริสต์มาสนะครับผมมีเอริโกะวาเลนไทน์มิฟุยุซัมเมอร์นะครับผมและก็ตัวของมิสกิฮาโลวีนตัวละครพวกนี้สามารถจะใช้ได้บางกรณีนะครับ อันนี้ก็คือหลักๆครับผมตัวละครน่าปั้นนะครับผม tier list ตัวละครน่าปั้นนะครับท่านไหนนะครับผมที่กำลังสงสัยนะว่าจะปั้นตัวไหนขึ้นมาครับผมลองเอา tier list ตัวนี้เป็นอ้างอิงดูได้ครับผมผมว่าน่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ